สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ วันนี้นะคะน้ำส้มมีเสื้อนะคะ เป็นตัวใหม่เป็นปกเชิ้ตเลย เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ หลังจากที่เราขายคอตตอนญี่ปุ่นนะคะ แต่เป็นคอจีนเนาะ แล้วก็เป็นเจาะวีด้านหน้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ขายดีมาก วันนี้ก็เลยลงปกเชิ้ตดูบ้างนะคะ แน่นอนเป็นปกเชิ้ตแล้วก็เป็นแขนกระบอกนะคะ มีเอ่อตรงนี้ก็คือจะเป็นปกติเลยพับเบิลแล้วก็ติดกระดุมได้นะคะ มีกระดุมให้ติดนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณสี่ส่วนนะคะ ตัวนี้แต่ว่าเสื้อเชิ้ตทรงนี้นะคะ ขอโทษทีไม่มีไซส์เล็ก เริ่มต้นที่ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ มี สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือ รุ่นนี้มีมาทั้งหมด สี่ สีค่ะ ลายสวยมาก ตัวนี้เป็นเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเป็นคอตตอนญี่ปุ่นปุ๊บ ลายเขาก็จะแบบออกแนวเท่ๆ เก๋ๆ แล้วก็ดูโมเดิร์นทันสมัยเนาะ ลายนี้จะเป็นแบบว่าลายใบไม้ค่ะ ลายใบไม้นะคะ พื้นจะเป็นพื้นกลมนะคะ แล้วก็ลายใบจะเป็นสีฟ้าค่ะ ตัวนี้ให้ชื่อว่าสีฟ้านะคะ แม่ถ้าแม่สนใจตัวนี้นะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือนะคะ แล้วก็สั่งสีฟ้าค่ะ ราคาบอกก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ราคาเท่าเดิมทุกไซส์ราคาเดียวกันนะคะ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท จัดส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทนะคะ สีฟ้าค่ะอ่ะ ข้างหลังจะเป็นเรียบๆนะคะ ความยาวอยู่ที่คลุมสะโพกเลย ตัวนี้ความยาวคือยาวมากอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นิ้วเลยนะคะ แล้วก็คือแบบแน่นอนใส่ ถ้าเป็นน้ำส้มใส่ <laughs> น้ำส้มจะต้องใส่เข้าไปในกางเกงนะคะ แม่เพราะว่ามันยาวสำหรับน้ำส้มมากเลย น้ำส้มเป็นมนุษย์แบบหญิงไทยค่าเฉลี่ยนะคะ สูงหนึ่งร้อยหกสิบธรรมดา นะคะ นี่ค่ะ คือถ้าใส่เข้าไปในกางเกงปุ๊บนะคะ ถ้าแบบว่าใครตัวไม่ได้ไม่ได้สูงมากค่าเฉลี่ยหญิงไทยแบบน้ำส้มนะคะ ก็จะใส่เข้าไปในกางเกงก็จะสวยนะคะ เสื้อพวกนี้เนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเลย เพราะว่าเราใส่ได้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะ ใส่ไปทำงานนะคะสำหรับใครที่ยังทำงานอยู่นะคะ หรือใส่เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกไปตลาดไปซื้อกับข้าวใดๆ คือแบบสบายมาก แล้วก็มันเป็นเสื้อที่แบบมีติดตู้ไว้นะคะ ไม่ไม่เสียหาย <laughs> เพราะว่ามันใส่ได้เรื่อยๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะยกสีให้ดูก่อนนะคะ สีนี้สีแรกเปิดคลิปนะคะ พื้นเขาจะเป็นสีกลมนะคะ แล้วก็ลายใบไม้ยิบยิบยิบเนี่ยน่ารักมากๆเลยเป็นสีฟ้านะคะ ลายเล็กน่ารักอ่ะ ต่อไปนะคะ สีแรกสีสีให้เรียกว่าสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกลม คือตัวนี้จะเป็นพื้นกลมแล้วก็ใบขาวนะคะ ต่างกันอ่ะ นี่นะคะ มีสีฟ้าและก็ตัวนี้สีกลม พื้นกลม แล้วก็ใบขาวนะคะ ต่อไปเป็นสี อุ๊ย อันนี้ก็ฟ้า อันนี้ อันนี้ก็ฟ้าเหมือนกัน อันนี้เทา เป็นเทาอมฟ้า อันนี้ให้ชื่อว่าเทานะคะ อันนี้ให้ชื่อว่าเทา อันนี้ก็คือจะเป็นพื้นครีมนะคะ ใบเทาอมฟ้านะคะ นะคะ สีนี้ก็สวย เดี๋ยวน้ำส้มจะต้องใส่ให้ดูทุกสีนะคะ แล้วคุณแม่จะชอบ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ สีเขียวอ่อน แน่นอนว่ากรีฟ คือส้มเป็น เป็นสาวกสีเขียว เขียว lover จริงๆส้มชอบสีเขียว ลึกๆคือชอบเขียว สีเขียวคือพื้นครีมแล้วก็ใบเขียวนะคะ จะมีสีฟ้า สีมีสีฟ้า สีที่หนึ่งนะคะ สีกรมนะคะ แล้วก็สีเทาอ่อนนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ไซส์จะเริ่มต้นที่ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นทรงเชิ้ตเลยนะคะ ความยาวคือยาวมาก ยาวมาก ยาว ยาวเกินที่แม่ต้องการแน่นอน ยาวแน่นอนนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปกางเกงแล้วแต่เลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวน้ำส้มจะเปลี่ยนให้ดูสีนะคะ สีนี้สีแรกนะคะ แม่สีฟ้าค่ะ สีที่สองนะคะ ตัวนี้เป็นสีกลมค่ะ พื้นจะเป็นพื้นกลม แล้วก็ลายดอกจะเป็นดอกครีมนะคะ นี่ค่ะ พื้นจะเป็นพื้นกลม แล้วก็เป็นลายใบ ใบจะเป็นสีครีมนะคะ ระหว่างลายก็คือจะมีดอกด้วยนะคะ ชอบตัวนี้นะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ สั่งสีกลมค่ะ เริ่มต้นที่ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ ทรงเรียบร้อยมากนะคะ คือทรงแบบว่าใส่ได้เรื่อยๆเลย น่ารักมากนะคะ ให้ดูสีกลม อืม โอเค สีนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีที่สาม สีที่สี่ให้ดูค่ะ สี่สอง สี่สี่ สี่หก ค่ะ สีที่สามแล้วใช่ไหมคะ สีนี้เป็นสีเทาค่ะ แม่ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นพื้นครีมนะคะ จะเป็นพื้นครีม แล้วก็ในส่วนของใบ ในส่วนของลายดอกจะเป็นสีเทานะคะ ตัวนี้เป็นสีแบบว่าสว่างที่สุดเลยในบรรดาสี่สีนะคะ ก็ถ้าใครชอบสีสว่างโทนสุภาพเรียบร้อยนะคะ แนะนำสีนี้เลยนะคะ สีพวกนี้คืออย่างที่เห็นคือน้ำส้มใส่วันนี้ใส่กับกางเกงสีน้ำตาลมา แล้วก็แมทช์เข้ากับกางเกงสีน้ำตาลได้หมดเลยนะคะ แมทได้ง่ายมากเลยนะคะ เสื้อสีสันพวกนี้นะคะ แล้วก็ลายพวกนี้คือแมทได้กับ ขนาดเป็นแบบขนาดเป็นฟ้าเป็นกลมเนาะยังเข้ากับกางเกงน้ำตาลเลยแล้วเนี่ยเป็นเทาอ่อนนะคะ พื้นดอกครีมนะคะ ก็แมทกับกางเกงน้ำตาลก็เข้านะคะ พวกนี้คือแบบว่าใส่ง่ายมากๆเลยนะคะ ชอบตัวนี้นะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ สั่งสีเทาอ่อนนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาอ่อนนะ เวลาสั่งนะคะ เทาอ่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนสีสุดท้ายให้ดูค่ะ ให้ดูสีเทานะคะ ให้ดูลาย ให้ดูลายนะคะ สีสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นสีโปรดน้ำส้มเลยนะคะ แอบบอกตรงๆ ชอบโทนเขียวมาก เป็นคนชอบสีเขียวนะคะ ทุกเขียวเลย เขียวเข้ม เขียวแก่ เขียวขี้ม้า ชอบชอบเขียวมาก ตัวนี้นะคะ พื้นครีมใบเขียวนะคะ ดูสดใสมากๆเลย <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าแบบแม่ค้าชอบด้วยหรือเปล่า พอใส่แล้วก็กระดิกระดานะคะ <laughs> ชอบมาก ชอบสีเขียวนะคะ ตัวนี้ให้ดูลายใกล้ๆค่ะแม่ พื้นจะเป็นพื้นครีมนะคะ แล้วก็ลายใบนะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้กับตัวสีเทาจะเป็นแบบโทนสว่างๆเนาะ ใครชอบโทนสว่างๆก็จะมีเทากับเขียวนะ ถ้าใครชอบโทนเข้มหน่อยก็จะเป็นฟ้ากับกรมนะคะ มีทั้งหมดสี่สีนะคะ ห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ สี่สอง สี่สี่ สี่หก นะคะ รุ่นนี้ไม่มีตัวเล็กนะคะ มีเริ่มต้นที่ สี่สอง นะคะ สำหรับตัวเล็กจะเป็นคอจีนนะคะ ก็คืออีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ลงพร้อมกันนะคะ รหัสเหมือนเดิมนะคะ อยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ อย่าลืมแจ้งสีแล้วก็ไซส์ด้วยนะคะ แจ้งกับคนที่รับสายหรือว่าพิมพ์แชทมานะคะ แจ้งให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็นเสื้องานเกรดมีไซส์นะคะ เพราะฉะนั้นแจ้งไซส์ด้วยค่ะ น้ำส้มอกจริงแค่ สามสิบสาม นะคะ วันนี้ใส่เสื้อตัวเล็กสุดของแต่ละรุ่นมา present มาขายของนะคะ อย่างตัวนี้ก็คือไซส์ สี่สิบสอง แน่นอนว่ามันดูหลวมสำหรับน้ำส้มเลยแหละนะคะ ก็ถ้าใครตัวใหญ่กว่าน้ำส้มนะคะ ประมาณ สามสิบหก สามสิบแปด ขึ้น รับรองว่าใส่ตัวนี้ก็ได้ค่ะ ใส่สวยนะคะ ถ้าเราใส่แบบอกสี่สอง ใส่สี่สองพอดีมันจะคับ มันจะตึงเกินไปแล้วไม่สวยนะคะ แนะนำให้เผื่อเนาะ ก็คือเนี่ยของน้ำส้มก็คือแบบมันใหญ่ไป ส้มควรจะใส่แค่ประมาณ สามสิบแปด สี่สิบ ประมาณนั้นนะคะ ค่ะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ